For a while. I take you on a ride if you can keep a secret.
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
ก็แล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft PE 1 Minecraft Pocket Edition อีกเช่นเคยเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำอะไรดีวะ <laughs> เราจะมา ทำฟาร์มอัตโนมัติแล้วกันนะฮะ โอเคแล้วก็หลังจาก part ที่แล้วนะฮะเราได้ทำอะไรไปอีก จำอะไรได้สักอย่างไหมเนี่ย โอเคนะผมพาไปดูข้างบนบ้านก่อนนะว่ามันเป็นมายังไงนะครับ ก็ หลังจาก part ที่แล้วนี่ที่ผมได้ทำเสาบ้านตรงนี้ไปนะมันก็ได้ทุบออกแล้วก็ได้ทุบห้องตรงนี้ออกนะมันดูกะยังไงไม่รู้นะแล้วนี่ก็จะเป็นบ้านนะไม่ได้ขี้โกงนะฮะไม่ได้เสกหรือไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ โอเคต้องขออภัยที่ได้สูดน้ำมูกนะฮะพอดีว่า เป็นหวัดนะฮะเป็นหวัด นี่ฮะก็จะเป็น ทำหลังคาตรงนี้เล็กน้อยนะเผื่อฝนตกมันก็จะเข้าบ้านดูไม่สวยผมก็ได้ทำแค่ตรงนี้ ฝนตรงนี้ก็จะเป็นที่กินลมชมวิวนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรที่ดีโคตรๆนะฮะ ขอ อนุญาตแป๊บนึงนะคุณผู้ชม โอเคมาต่อกันเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรฮะ ซึ่งผมไปเจอมานะฮะแบบมือเป็นอะไรโคตรดีผมได้ลงเหมืองไปแล้วนะได้ถ่ายไปแล้วด้วยแต่ว่าคลิปมันเฟลนะฮะมันเฟลคือมันแบบ มันภาพมันไม่ตรงกับเสียงเสียงมันไม่ตรงกับภาพอะนะฮะ คุณผู้ชมเห็นนี่แบบเอ้ย ทำฟาร์มได้เลยนะมันฟาร์มอะไรเดี๋ยวมันพาไปดูนะฮะ แต่ผมแบบ ผมไม่ใช่คนเก่งอะไรแล้วผมทำฟาร์มอะไรไม่ได้ค่อยเป็น อ๋อหายไปไหนวะ เดี๋ยวนะฮะนี่ไงนี่ฮะคุณผู้ชม spawn ซอมบี้ฮะ ไม่โคตรสุดยอดอ่ะคือผมลงเหมืองมาแล้วเขาเนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆมันก็เจอเฉยเลย แต่ผมยังไม่ได้เอาของข้างในนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ หมดยังวะ ทุบกล่องไปด้วยนะฮะบ้านเราจำเป็นต้องใช้กล่อง เพราะมันเป็นคนที่แบบ ชอบตกแต่งอะนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา จะค่อยมาทำมันแล้วกันนะปล่อยไว้งี้ก่อน โอเค ผมได้ลงเหมืองครั้งนี้เนี่ยคือได้อะไรมาโคตรเยอะเลยนะฮะ diamond ก็ได้ <laughs> แล้วเล่นนะ diamond ไม่ได้นะฮะคุณผู้ชม อ้าว ชิบหายมันดันไปวาง โอเค ทางไหนที่เรามาว่านี่ไงนี่ไง เฮ้ยยืบอึบ เฮ้ยยืบเออ โอเค อ่ะ ตอนนี้นะค่ะข้างในบ้านเราก็ คือไม่ใช่ข้างในบ้านสิบ้านเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ แล้วก็ใครอยากให้สร้างอะไรก็คอมเมนต์ได้นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมา ทำฟาร์มอัตโนมือนะฮะอัตโนมัตินะฮะ ขอเก็บของก่อนแป๊บนึงอันนี้ผมก็ได้ วางของมันที่เรียบร้อยเป็นแบบ ของใครของมันแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอ กินก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเดิร์ทนะหรือว่าเอาดินไปประมาณนี้ เพื่ออะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมก็รู้นะครับ แล้วก็ต้นไม้ไว้นี่ก่อน เอาข้าวไว้นี่ gunpowder เอ้ยไม่ใช่ gunpowder อะไรวะ เออก็ gunpowder แหละ เอาพวกนี้ไว้นี่ก่อน แล้วก็เอา iron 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 ผมได้เก็บของเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะฮะหรือแก๊ส อันนี้ก็จะเป็น stone สองก็คืออะไรที่ทำจากหินก็จะเอาไว้ในนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้สองอันนี้ก็จะเป็นถังขยะ อันนี้จะเป็น พวกแบบ พวกแร่ต่างๆนะนี่คือผมไม่ได้เสกไม่ได้โกงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น wood log นะฮะก็จะเป็นไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูปต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นหินธรรมดานะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหินต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรทุกอย่างทุกอย่างที่ทำจากไม้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้แปรรูปนะฮะโอเค พูดเร็วไปไหม ส่วนกล่องอันนี้ก็จะเอาไปไว้ในห้องครัวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวของเรานะครับ ปับปับโอเค ก็ใครนะที่ ชมว่าบ้านผมสวยก็ต้องขอขอบคุณนะ ก็มีคนเดียวนั่นแหละที่ชมว่าบ้านผมสวยนะ ก็คือน้องเอชเกมเมอร์นะฮะ เดี๋ยวผมขอไปตักน้ำก่อน อ๋อเจ้าวัวแล้วก็ ผมก็ได้ทำตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มแกะนะเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็จะเป็นวัว นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไก่มีอยู่ตัวเดียวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำฟาร์มอัตโนมัติเลยดีกว่า ทำไงวะจำไม่ได้แล้ววะ ก็ไปดูใน YouTube มานะฮะ เราเข้าไปข้างในดีกว่า ทำอย่างนี้ใช่ไหม ปรับ หมับ ต้องทำให้ครบ4ด้านนะฮะ โอเค รู้สึกว่า ถ้าเล่นแบบ Survivor นะผมว่ามันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมาก แต่อันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะ มันยุ่งยากจริงๆนะเนี่ย โอเค แล้วก็ข้างล่างก็ทุบออก ข้างล่างทุบออกนะมันไม่จำเป็นนะใครที่อยากทำนี่ก็ทำตามได้เลยนะไม่ว่ากัน แล้วน่าจะทุบทำไมวะเนี่ย เอ้า ช่างมันไม่เป็นไร เอ้า มือลั่นนะฮะ ปรับโอเค ตรงนี้ก็ไม่จำเป็น ทุบออก แล้วตรงนี้ก็ทุบออกไปนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ทุบออกไปเอาบล็อกอะไรก็ได้นะที่มันแบบยืมตักน้ำที่มันแบบวางทุบได้ง่ายนะทุบได้ด้วยมือนะครับ โอเค เฮ้ยเจ้าว่าเฮ้ย ไปไหนก็ไปเลยเองอะ ได้แล้วฮะอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีใช้ด้วยนะฮะ โอเค เฮ้ย อุ้ย อะชิบหายละ เดี๋ยวนะต้องไปเอาไอ้อันนั้นมาด้วยนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวผมขอไปอ่านก่อน ตอนนี้นะผมกำลังเล่นเกมนะให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะฮะ เขาเรียกว่า Stone Hole นะฮะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะอ่านถูกอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะอ้าว โอเค แล้วก็ทุบตรงนี้ออกไปก่อน เอาไว้อย่างนี้เราจะคอยปลูกพร้อมกันนะไม่ได้โต พร้อมกัน โอเค ปั๊บ แล้วก็ หมับ แล้วก็ อย่างนี้อย่างนี้ เฮ้ย คลิป ช่างมันไม่เป็นไรนะฮะ ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ทุกคน เราทำทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีผิดพลาดอยู่แล้วฮะ อันนี้ผ่านไปแล้ว9 นาที เราต้องทำให้เสร็จภายใน เท่าไหร่ไม่รู้ ชิบ ชิบ ทำถูกปะวะ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เอ้า อาย ซึ่งวิธีนี้นะคะก็ไม่ได้ยากมากมายนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ แต่ก็เป็นอะไรที่ ไม่ใช่แบบ คือมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆด้วยนะฮะ โอเคได้แล้ว2 อันแล้วตอนนี้เราขอไปนอนก่อนนะฮะ ตักน้ำไปด้วย สงสัยเราต้องเอาที่นอนมาไว้ข้างนอกแล้วเผื่อมันมืด แต่ที่ผมจะรีบไปนอนกลัว creeper มันระเบิดนะฮะ โอเคนอนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ผ่านไปแล้ว10 นาที10 นาทีนี่เป็นอะไรที่แบบเร็วมากนะฮะ เร็วมากจริงๆ ผมอัดคลิปนะผมจะไม่ให้เกิน20 นาที พี่สเกลตันฮะ โอเค ภาพอาจจะไม่ชัดนะก็ต้องประทานโทษนะฮะ เพราะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันให้ภาพมันชัด นะ ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์ได้นะฮะไม่ว่ากัน โอเค ปึ๊บ แล้วก็วางตรง นี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาโอเค แล้วฝึกครั้งนี้จะทำง่ายนะ ง่ายนะ ง่ายจริงๆมั้งอันนี้ประชดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะแต่สำหรับใครที่รู้แล้วก็จะดูผมก็ไม่ว่ากัน เสร็จแล้วอีกเหลืออีกแค่ ฝั่งเดียวนะฮะ อึ๊บอึ๊บ เฮ้ย ชิบโอเค โอเค อึ๊บวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วนะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะได้ดูวันนี้แหละ นะครับแล้วก็ อะไรอะ คลิป ผมจะลงอีกทีนะฮะในเพลงนี้ก็จะลงอีกทีก็ น่าจะวันพุธ นะครับ ก็รอดูกันหน่อยนะฮะในเพลงนี้ ผมก็จะเล่นให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่มันจะดีได้ โอเค ซึ่งตัวเกมตอนนี้ก็ น่าจะใกล้จะมาแล้วนะฮะโอเคแล้วก็ ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวอีกนิดเดียวช่างมันไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่ด้วยยังไม่เสร็จนะตอนนี้ อ้าว โอเค โอเคกว่าจะพังได้นะฮะ แล้วเราก็ต้อง มาถึงตรงนี้พักประมาณนี้มั้ง จำไม่ได้แล้วนะฮะไม่ได้ทำนาน ปับ หมับ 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 ทำไมมัน อย่านะฮะเกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่า รู้สึกจะเกิดข้อผิดพลาดนะฮะ 1 2 3 4เอ้า 5 6 7 8มันก็น่าจะมาถึงแล้วนี่ ทำไมไม่มีน้ำมา ปึ๊บ ปาบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อบั๊กหรือเปล่าวะ สงสัยมันจะบั๊กนะฮะตรงนี้ มันบั๊กจริงๆด้วย ช่างมัน โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู สมมติเรามันโตเต็มหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็ทุบไปตรงนี้ออกฮะ แล้วก็ทุบไปตรงนี้ออกฮะ มันอาจจะไปไม่หมดนะฮะ ก็ รอมาเอาอีกทีอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อย ได้ผลสักเท่าไหร่แล้วมันก็แหลกโคตรๆเลยนะฮะ ไปแล้วมันก็จะไปรวมกันที่ตรงกลางฮะ ปรับ รวมไปหมดแล้ว แล้วเราก็ ตามจริงมันต้องมีตรงนี้ด้วย ตรงนี้ แล้วก็ปิด นี่ฮะตามจริงมันต้องมีตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเราปิดก็จะได้ ง่ายนะฮะ แล้วก็ปิด มันอะไรที่แหลกมากนะฮะตอนนี้ ปิด แล้วก็ ปิด โอเค แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะนี่ฮะคุณผู้ชม ดูเลยตัวเรานะฮะ บับ เรียบร้อยฮะ สุดยอดกันเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ผลผลิตมาเยอะมาก นะครับ เดี๋ยวผมจะปลูก เฮ้ย ก็ผิด เดี๋ยวจะไปเอาแครอทมาด้วยนะฮะ แครอท เดี๋ยวเราแยกปลูกเลยดีกว่า แครอทกับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยแยกปลูก โอเค ฟาร์มอัตโนมัติแล้วก็เป็นอะไรที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ถือว่าดีกันเลยทีเดียว นะครับ เวลาเราใช้ก็ ทุบไปตรงนี้ออกฮะ แล้วเวลาเราใช้เสร็จก็ปิด วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะฮะ ซึ่งผมก็ ไม่ได้คิดเองนะฮะ ก็ไป คิดเอาคิดซะว่าผมเผยแพร่แล้วกันนะฮะ อย่าไปคิดว่าเลียนแบบเลยนะครับ ซึ่ง วิดีโอที่เขาทำเนี่ย ผมก็จำไม่ได้นะมัน ชื่อว่าอะไรนะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะหามาให้แล้วกันนะฮะ ให้เครดิตเขาไว้ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ให้เครดิตเขานะฮะ โอเค เป็นอะไรที่ดีมาก part หน้านะ เราอาจจะทำเป็นอย่างนี้ หรือไม่ก็ลงเหมืองนะครับ โอเค โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราปิดไว้ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้แล้วก็สนุกพอแล้วนะสำหรับฟาร์มอัตโนมัติหรือฟาร์มอัตโนมือของเรานะฮะก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะใครที่ชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอ แล้วก็ลืมบอกนะนี่เป็น skin ใหม่ผมเองนะฮะ skin แบบก็ ไม่รู้ว่าเท่หรือเปล่านะเท่ไม่เท่ยังไงก็คอมเมนต์กันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ